สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้าปอมปอมทำอาหารบ้านๆมาแบ่งปันความอร่อย วันนี้ป้ามีน้ำสมุนไพรมาฝากกันนะคะ น้ำกระเจี๊ยบค่ะ ซึ่งมีประโยชน์กับร่างกายของเรามากๆเลยล่ะค่ะ เดี๋ยวเราไปเข้าครัวทำกันค่ะ
เราเริ่มจากนำกระเจี๊ยบแดงแห้งนะคะ มาล้างน้ำสัก 2-3 น้ำค่ะ ล้างฝุ่นละอองออกค่ะ กระเจี๊ยบแดงเนี่ยมีประโยชน์กับร่างกายมากๆเลยนะคะ ป้าอ่านเจอว่าช่วยลดคอเลสเตอรอลนะคะ ป้าก็เลยทานมาตลอดเลยนะคะ แต่ว่าจะไม่ใส่น้ำตาลหวานเนาะ เราล้างเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ พักไว้ให้สะเด็ดน้ำค่ะ ตอนนี้คอเลสเตอรอลป้าก็ปิ่มๆแล้วล่ะค่ะ 6 เดือนเช็คครั้งหนึ่งค่ะ ทีนี้เราก็นำไปต้มนะคะ ป้าใช้กระเจี๊ยบเนี่ย 130 กรัม ใช้น้ำ 3 ลิตรนะคะ หรือว่าประมาณ 3,000 ml ค่ะ ตั้งน้ำให้เดือด แล้วก็ใส่กระเจี๊ยบลงไปค่ะ ป้าใช้ไฟกลางในการต้มนะคะ ต้มไปประมาณสัก 20 นาทีค่ะ หรือจนกว่าดอกกระเจี๊ยบของเราเนี่ยจะมีความนิ่มนะคะ แล้วก็ให้สีที่เข้มค่ะ นี่ค่ะ ผ่านไปประมาณ 20 นาทีนะคะ กระเจี๊ยบของป้าก็ใช้ได้แล้วนะคะเนี่ย ทีนี้เราก็จะมาปรุงรสกันนะคะ จะใช้น้ำตาลกรวดหรือว่าน้ำตาลทรายก็ได้ วันนี้ป้าใช้เป็นน้ำตาลทรายเนาะ แล้วก็เกลือ salte' โซเดียมต่ำ สัก 2 ช้อนชาค่ะ ตั้งไฟต่อไปอีกสัก 5-7 นาทีค่ะ หรือว่าจนกว่าน้ำตาลจะละลายเข้ากันดีเนาะ ชิมรสชาติความหวานปรับได้ตามชอบเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็ใช้ได้แล้ว เราก็จะนำมากรองค่ะ กรองเอาแต่น้ำค่ะ ป้าจะกรองด้วยผ้าขาวบางนะคะ จะกรองครั้งหนึ่งหรือว่า2ครั้งก็ได้นะ แล้วแต่เลย พอได้น้ำกระเจี๊ยบแล้วเนี่ย เราก็ต้องพักน้ำกระเจี๊ยบของเราไว้ให้เย็นสนิทเลยนะคะ ถึงค่อยเอาไปใส่ขวดหรือภาชนะตามที่เราต้องการค่ะ แล้วก็นำไปแช่ตู้เย็น เวลาแช่เนี่ย ป้าแนะนำให้แช่ในช่องที่มีความเย็นถึงๆนะคะ จะได้เก็บน้ำกระเจี๊ยบของเราไว้ได้นานค่ะ วันนี้ป้าก็ใส่เป็นขวดแบบนี้เลยนะคะ ป้าทานวันละขวดค่ะ ที่เหลือก็จะใส่เป็นโถไว้ค่ะ แล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ เวลาทานนะคะ เราจะทานแบบเย็นๆ แช่เย็นธรรมดาก็ได้ หรือจะใส่น้ำแข็งก็ได้ อากาศร้อนๆเนี่ยสดชื่นจริงๆค่ะ หรือจะนำไปปั่นก็ได้นะคะ แล้วแต่ได้เลยค่ะ ขอบอกว่ามันชื่นใจจริงๆเลยค่ะ น้ำกระเจี๊ยบเนี่ยมีประโยชน์กับร่างกายมากมายจริงๆค่ะ แต่ที่สำคัญเนี่ยอย่าใส่น้ำตาลเยอะเนาะ เดี๋ยวจะเป็นเบาหวานไป <laughs> ลองทำรับทานกันดูค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชม ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ